สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์ ประจำเดือนธันวาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินนะคะเข้ามาอยู่ใบแรกนะเป็นไพ่9เหรียญไพ่เศรษฐีนีนะคะแล้วก็ยังเป็นตัวแทนของคุณสุภาพสตรีด้วยนะคะซึ่งคนที่เกิดราศีกุมที่เป็นคุณสุภาพสตรีเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาส หรือแม้แต่คุณสุภาพบุรุษนี้ก็ดวงนารีอุปถัมภ์นะฉะนั้นถือว่านะยังเป็นเดือนที่ดีมากๆแล้วเดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ผู้ใหญ่นะคะซึ่งยังเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือนำโชคมาให้ด้วยแต่คนที่เกิดราศีกุมเนี่ยเป็นเดือนนะที่ไพ่ออกมาค่อนข้างดีแต่ยังต้องระวังเรื่องของการสื่อสารหรือเรื่องของคำพูดหรืออย่าไปคอมเมนต์อะไรนะในสิ่งที่นะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองอะนะไม่งั้นอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นได้ต้องคิดก่อนพูดนะคะและเอกสารต่างๆต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้ถือว่าเข้ามาส่งเสริมดวงคนที่เกิดราศีกุมนะส่งผลดีมากในตำแหน่งนะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะตำแหน่งนี้นะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ยังส่งผลในด้านดีแต่อาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้างเพราะว่าผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้อาจจะหวังดีหรือเข้ามาขี้บ่นบ้างเป็นตำแหน่งนะที่ยังเข้ามานะคะดูแลนะหรือเอาใจใส่คนที่เกิดราศีกุมอยู่โดยเฉพาะบางคนเพิ่งเข้ามาฝึกฝนอบรมงานแหละนะเขาอาจจะเข้ามาจู้จี้จุกจิกบ้างแต่ถือว่าต้องการให้เกิดประโยชน์นะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้าที่อายุน้อยกว่าหรืออายุไล่เลี่ยกันมันก็อาจจะมีเรื่องของความรู้สึกที่ยังเกรงใจกันหรือว่ายังเกรงๆบ้างแต่ถือว่าตำแหน่งนี้ไม่เสียหายนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆแต่คนที่เกิดราศีกุมเองนะคะจะต้องรู้จักทำความสะอาดบ้านหรือเก็บขยะหรือเศษอาหารไปทิ้งนะคะอย่ากองไว้ในบ้านค้างคืนหรือทำร้านนะให้เกิดความสะอาดสะอ้านนะคะก็จะนะยังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีอยู่นะคะในตำแหน่งนะคะ ของญาติพี่น้องต้องระวังจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันจะเกิดขึ้นนะหรือความรุนแรงเรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะฉันต้องแบบระวังเรื่องของการสื่อสารกับญาตินะคะให้มากหน่อยในช่วงนี้เอกสารสัญญานะที่เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ก็ต้องตรวจสอบหรือพูดคุยกันให้ชัดเจน ในตำแหน่งนะคะของบริวารลูกน้องถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะหน้าที่จะเข้ามาสนับสนุนกันในตำแหน่งของลูกนะคะก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามานะคะให้โอกาสหรือเข้ามาสนับสนุนหรือนำข่าวดีมาให้เช่นเดียวกันค่ะในตำแหน่งของเพื่อนนะคะร่วมงานถือว่าส่งผลดีเพื่อนจะเข้ามานะคะทำให้เรื่องของโอกาสหรือความสำเร็จด้านงานหรือธุรกิจนะคะสมบูรณ์หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องเลย คนที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ เดือนนี้นะก็อาจจะกังวลใจนะ คือบางคนกังวลใจเรื่องลูกก็ได้ หรือว่าอาจจะมีความคิดที่อยากจะลงทุนนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพต่างๆไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็นะคะบอกว่านะเดือนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์แน่นอน โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนเนี่ยยังไงก็เป็นเดือนที่เกิดโอกาสมากๆนะคะ และไพ่การทำงานนะซึ่งนะอาจจะเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ เดือนนี้คือมันเป็นเดือนที่ดีนะไม่ค่อยจะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายอะไร มันก็จะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาที่เราต้องไประวังนิดหน่อย แล้วก็เรื่องของการสื่อสารเท่านั้นเองนะ เพราะว่าเดือนนี้มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือหรือแนะนำนะในเรื่องของการทำงานให้อยู่แล้วนะคะ ช่วงต้นเดือนนี่ถือว่าดีมาก กลางเดือนเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์บ้าง อาจจะมีความรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆบ้าง หรือว่าขาดไฟนะหรือว่าขาดพลังกับเรื่องของการทำงานบ้างนะ หรือผู้ใหญ่อาจจะเรียกเข้าไปบ่นบ้างนะคะ หรือต้องกระตุ้นกับเรื่องของผลงานนิดหน่อยนะฉันก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ แต่ไพ่ยิปซีเขายังเตือนคนที่เกิดราศีกุมภ์อยู่ว่าการทำงานนะคะที่หลากหลายนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วทำไม่เสร็จสักอย่างนี่อาจจะส่งผลเสีย รวมถึงนะคะในเรื่องของการขยายธุรกิจต่างๆนี่นะคะ อย่าขยายธุรกิจอย่างเร่งรีบหรือเร่งร้อน ต้องค่อยเป็นค่อยไปหรือหาข้อมูลด้วยนะ จะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ เกิดโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์แน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ขึ้นไพ่9เหรียญอยู่แล้วนะคะ ไพ่เศรษฐีนีนะ ก็ดูว่าในเรื่องของการเงินค่อนข้างแบบเกิดสภาพคล่องแหละ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ อาจจะเข้ามานะคะนำโชคกับเรื่องของการเงินให้สำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ เพียงแต่เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะ ซึ่งอาจจะต้องเตือนกันบ้างว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารต่างๆ หรือแม้แต่ในเรื่องของการแบบซ่อมแซม เครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ตำแหน่งของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักอาจจะเป็นตำแหน่งที่สร้างปัญหาด้านการเงินนะ อันนี้ให้ไประวัง ตำแหน่งของตัวบ้านนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกบ้างนะ แต่ถือว่าไม่เสียหายอะไร รวมถึงนะคะในเรื่องของการแบบต่อประกันต่อพรบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงปลายปีนี้อาจจะเกิดขึ้นมาบ้างนะคะ ฉันมองว่าการเงินหน้าที่จะยังเกิดโอกาสอยู่นะคะ แต่ว่านะคะในเรื่องของการลงทุนเพิ่มหรือการขยายธุรกิจให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นน่ะเขายังเตือนค่าใช้จ่ายสำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์อยู่แล้วก็ไปควบคุมละกันนะในเรื่องของการเคลื่อนไหวด้านการเงินหรือการลงทุนต่างๆ ก็ต้องหาข้อมูลด้วยนะคะนะแต่มองว่า9เหรียญขึ้นแล้วล่ะไม่น่าจะมีปัญหากับเรื่องของการเงินอะไร แล้วก็เรื่องของทรัพย์สินต่างๆนะก็ยังจะเข้ามานะทำให้เกิดความมั่นคงด้านการเงินอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี้มีดวงนะที่จะพบรักต่างวัยนะคะ หรือว่าคนที่เป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่ายอาจจะเข้ามาพัวพันในช่วงนี้นะคะ ถือว่าคนโสดมีดวงนะคะที่จะพบรักที่ดีหรือมีโอกาสจะพัฒนานะคะ เพียงแต่ว่าคนโสดเดี๋ยวนี้อาจจะแบบค่อนข้างยุ่งกับเรื่องงานก็ได้นะคะ เลยไม่ค่อยมีเวลาพัฒนากันอย่างเต็มที่ฉะนั้นคนโสดอย่าปิดกั้นตัวเองนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะอาจจะมีปากเสียงกันบ้างแหละนะแต่ก็ยังเป็นความรักที่เป็นคู่กันนะคะแล้วก็ยังเป็นคู่อุปถัมภ์คู่ส่งเสริมดวงกันเป็นรักแท้ด้วยนะคะฉะนั้นเดือนนี้อะไรที่มันเป็นปัญหาความไม่เข้าใจกันเรื่องเล็กๆอ่ะนะก็ให้ไปปรับกันนะคะส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายต้องระวังนะจะมีปัญหาเรื่องของการได้ยินปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหูนะคะปัญหาเรื่องของสายตาค่ะรวมถึงนะคะทรวงอกเต้านมช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีและก็โครงสร้างกระดูกนะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการอักเสบเรื่องของการปวดกระดูกปวดข้อต่างๆด้วยนะคะแล้วก็อุบัติเหตุจากการทำงานต่างๆยังต้องระวังอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่านะคนที่นะคะเกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดนะคะราศีกุมวันอาทิตย์ถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องงานเด่นเรื่องการเงิน ทรัพย์สินนะเป็นเดือนที่จะมีโชคนะส่วนเรื่องของความรักนะคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะแต่ก็ถือว่าอาจจะพบรักคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่มองว่ายังพัฒนาได้นะแต่มันก็ยังเป็นไพ่คนโสดนะฉันก็มองว่าคนโสดเนี่ยนะคะก็ยังรักชีวิตโสดอยู่นะคะแต่ถามว่าจะมีคนดีเข้ามาไหมก็จะเป็นคนที่ดีนะจะเข้ามาส่งเสริมดวงในช่วงนี้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะยังเป็นความรักที่เป็นคู่อุปถัมภ์กันนะคะถ้านะอยู่ในช่วงที่กำลังจะซื้อที่หรือขายที่นะคะที่ดินนะก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีหรือถ้าทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะก็ถือว่าถูกโฉลกมากๆเลยคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์เดือนนี้นะคะคนที่อายุไม่เกิน 24 ปีเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังสอบกำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะขอให้อดทนแล้วกันนะคะแล้วก็ต้องสร้างผลงานหรือต้องเรียนรู้กับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อยนะคะอาจจะเบื่อๆเซ็งๆแหละแต่ต้องพยายามนิดนึงส่วนคนที่ทำงานประจำก็เหมือนกันเดือนนี้มันจะเป็นลักษณะของความเบื่อกับเรื่องงานนะคะฉะนั้นเราก็ต้องแบบพยายามสร้างผลงานให้มากด้วยแล้วก็อาจจะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการดูแลฝึกฝนนะในเรื่องของลูกน้องหรือเด็กใหม่นะที่เข้ามาทำงานในช่วงนี้ด้วยนะคะฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของการทำงานให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่าแล้วก็ต้องระวังปัญหานะคะกับผู้ใหญ่ในช่วงนี้ด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นเดือนที่รายได้ยังเข้ามาแต่จะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเกิดขึ้นนะคะก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของคนในครอบครัวก็ได้หรือเรื่องลูกอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาค่าใช้จ่ายให้แล้วก็ต้องระวังเรื่องของการถูกเอาเปรียบหรือการถูกหลอกลวงจากคนใกล้ชิดด้วยนะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดพบรักต่างวัยหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันนะคะหรืออาจจะพบรักกับคนที่มีลูกติดเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องใช้เวลาค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักอาจจะมีปัญหากันมีความไม่เข้าใจกันอันนี้ให้ไปปรับกันให้มากหน่อยในช่วงนี้คนที่อยู่ในช่วงวันจันทร์ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์นะคะต้องดูแลเรื่องของอาหารการกินหรือการรับประทานยาหรือวิตามินเสริมอะไรต้องปรึกษาคุณหมอก่อนทุกครั้งค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะ ถือว่าส่งผลดีเลยกับเรื่องงานนะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่ถือว่าโดดเด่น แล้วก็คุณสุภาพบุรุษนี่ดวงนารีอุปถัมภ์นะ การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดอาจจะพบรักเพศเดียวกันนะ หรือพบรักต่างเพศนะมีดวงที่จะพบคู่อุปถัมภ์ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะคะ ที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน อาจจะมีเรื่องของการถูกประเมิน ถูกประกาศ หรือถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะทำให้เรื่องของการทำงานน่าจะมีข่าวดีในช่วงนี้ การเงินนะคะ รายได้ดีเลยนะ โดยเฉพาะคนไหนที่แบบเก็บเงินมานานแล้วอาจจะมีดอกผลออกมา เงินปันผลเนี้ยนะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการซื้อขายที่เกิดกำไร หรือบางคนถูกขึ้นเงินเดือนเห็นไหมอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการถูกรางวัลด้วยนะ ถูกลอตเตอรี่นะคะ หรือถูกฉลากนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดมีดวงที่จะพบรักนะ หรือพบคู่ที่ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะคะ ที่สดใสค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะ ถือว่าเด่นมากกับเรื่องงานนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานแบบด้านแบบสื่อออนไลน์นะคะ หรือว่าคนที่นะคะทำธุรกิจนะของครอบครัวนะ คนขายอาหารการกินเครื่องดื่ม คน ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องอสังหาริมทรัพย์นะ ขายบ้านที่อยู่คอนโดอะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นถือว่าโดดเด่นนะหรือแม้แต่คนที่ทำธุรกิจขายตรงอ่ะธุรกิจที่ต้องเน้นกับเรื่องของการบริการต่างๆนะคะ ก็เป็นธุรกิจที่ส่งเสริมดวงมากๆนะ รวมถึงคนไหนที่ทำงานประจำนะคะ ก็เป็นเดือนที่น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีกับเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะไปสมัครหรือไปสอบคัดเลือกนะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นบ้างแหละ แต่ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขนะ ก็น่าที่จะมีเรื่องของการเงินหรือว่าคนในครอบครัวอาจจะเข้ามานำโชคกับเรื่องของการเงินนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักแท้นะคะ หรือพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่สดชื่นมากๆ เหมือนข้าวใหม่ปลามันเลยนะ ในช่วงนี้นะคะ ฉันถือว่าเป็นเดือนแห่งความสุขค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์นะคะ ถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อ หรือเปิดโรงรับจำนำถือว่าส่งผลดีนะคะแต่ถ้าคนที่ทำงานประจำอาจจะเป็นเดือนที่นะคะมีปัญหาเราต้องจัดการบ้างโดยเฉพาะการจัดระบบที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือจัดระบบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารอาจจะเข้ามาบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่ายังไงก็ยังเกิดโอกาสกับเรื่องงานอยู่อาจจะช้าบ้าง แต่ถือว่าส่งผลดีหรืออาจจะนะยังมีคนเข้ามานะคะ ช่วยเหลือแหละหรือสนับสนุนกับเรื่องงานอยู่ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของรายได้นะที่มาจากการชดเชย การเงินที่มาจากการช่วยเหลือหรือถ้าไปกู้เงินนะก็จะมีเรื่องของการเงินนะคะ หรือข่าวดีเกิดขึ้นกับเรื่องของการไปขอกู้เงินต่างๆด้วยนะคะ แต่เดือนนี้มันไพ่เสียหายแหละมันก็ต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายด้วย แล้วก็เรื่องของการค้ำประกันต่างๆ ก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี มีโอกาสที่จะสามารถปลดหนี้ได้ไหมอันนี้มันยังเป็นไพ่ของการที่มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้อยู่นะแต่ต้องบริหารการเงินหรือการลงทุนให้ดีนะคะแล้วก็ถ้านะคะอยู่ในช่วงที่เหมือนกับว่าเรามีการลงทุนมาก่อนหน้านี้แล้วนะแต่เราเป็นการลงทุนระยะยาวมันก็จะเป็นเรื่องของโอกาสที่จะมีเรื่องของข่าวด้านการเงินนะคะหรือว่ามีดอกเบี้ยในเรื่องของการเงินออกมาในช่วงนี้นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดอาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายพบรักกับคนที่มีลูกติดหรือพบรักต่างวัยแต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอยากให้ไปปรับกันหรือเติมความหวานกันให้มากหน่อยสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังนะอาจจะต้องดูแลตัวเองให้เยอะๆนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะมองว่าเป็นเดือนที่มีเรื่องของการขยายงานนะคะหรือมีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะคะถือว่ายังไงก็ยังเด่นเรื่องงานนะเพียงแต่ว่าอย่ารีบเร่งหรือรีบร้อนกับเรื่องของการทำงาน ไม่งั้นจะเกิดความไม่รอบคอบแล้วเกิดความไม่เรียบร้อยโดยเฉพาะคนไหนที่กำลังจะขยายธุรกิจนะคะอาจจะไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในเรื่องของการขยายธุรกิจในช่วงนี้นะควรที่จะค่อยเป็นค่อยไปหรือวางแผนหรือหาข้อมูลก่อนนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นเดือนที่รายได้มาจากงานแต่ค่าใช้จ่ายจะเยอะนะเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่แบบอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ชอบทำนั่นทำนี่นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการลงทุนเข้ามามากด้วยนะทำให้เรื่องของการเงินอาจจะรั่วไหลออกไปแล้วก็บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะต่อในเรื่องของเอกสารด้านงานน่ะหรือว่าต่อประกันภัยต่อพรบอะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้เกิดขึ้นนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะก็มีคนนะคะที่จะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะแต่ความสัมพันธ์ยังพัฒนายากนะฉันอาจจะต้องแบบหาเวลานะคะในเรื่องของการพัฒนากันนะคะก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนมากขึ้นหรือบางคนที่พบรักทางไกลแหละนะฉันต้องค่อยๆปรับกันไปส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันให้มากหน่อยในช่วงนี้จะมีปัญหาหรือไม่มีเวลาเห็นหน้ากันเลยเพราะเอาแต่ทำงานน่ะนะฉะนั้นอาจจะต้องแบบหาเวลาปรับในเรื่องของความหวานชื่นกันด้วยนะจะส่งผลดีมากขึ้นสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังอุบัติเหตุจากการทำงานแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะก็คือวันอังคาร วันพุธวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ก็คือวันศุกร์วันจันทร์แล้วก็วันเสาร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานในช่วงนี้นะคะจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างมากนะคนที่เกิดนะคะราศีกุมนะคะอาจจะต้องทำงานให้เกิดความเรียบร้อยหรือเกิดความชัดเจนด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะนี่สอดคล้องกันการเงินดีนะคะถือว่าเป็นเดือนที่นะคะมีความคิดที่จะซื้อทรัพย์สินแหละนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือถ้ารอข่าวด้านการเงินก็จะมีข่าวดีนะคะเป็นช่วงที่จะมีการแบ่งปันผลประโยชน์เกิดขึ้นนะส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขนะคะก็บอกว่าสำหรับคนโสดแล้วเนี่ยคือลักษณะของไพ่เหมือนกับมัน มันจุดไม่ติดน่ะกับเรื่องของความรักอ่ะยังไม่เด่นกับเรื่องของความรักแล้วกันนะเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าอย่าเพิ่งเทใจแล้วก็อาจจะต้องแบบพยายามศึกษานะคะหรือว่าดูใจกันไปก่อนนะแต่มองว่าจะจีบติดไหมมันก็ยังเป็นไพ่ที่เหมือนยังจีบไม่ติดนะอาจจะต้องแบบถ้ารักใครชอบใครล่ะเราก็อาจจะต้องแสดงความจริงใจหรือต้องลงมือนะคะอย่างจริงจังส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากนะคะรวมถึงนะคะอาจจะมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักด้วยอันนี้ให้ไปปรับกันให้เยอะหน่อยสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังอาการปวดท้ายทอยอาการปวดขาปวดหัวเข่านะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ